อ๋อ โอเคนะครับ ทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง ทูมีrangers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิว Ranger แต่อย่างใด แต่วันนี้เราจะมาจัดอันดับ Ranger ธาตุน้ำตัวฟรีทั้งหมด เอ้ยมีทั้งหมด สามสิบสาม ตัวนะครับ ที่ผมได้คัดสรรมาแล้ว ซึ่ง สามสิบสาม ตัวนั้นก็สามารถเปิดได้ในกาชานะ ไม่ไม่รวม collabo นะครับ แล้วก็ไม่รวมพวกตัวจุติด้วยนะครับ มีทั้งหมด สามสิบสาม ตัวหรือมีเยอะกว่านี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ทั้งตอนที่ผมเป็น สามสิบสาม ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถทำร่าง ultra กับ hyper ได้นะครับ หรือทำได้แค่ร่าง ultra ก็ได้ ก็เพื่อไม่เป็นการรอช้า ผมหาข้อมูลก็แล้วก็ตัดก็พอนานอยู่ก็กระทืบไลค์คลิปนี้ถึง สิบ ไลค์ครับ โอเค ก็จัดอันดับก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนั้นเนี่ย อันแรกก็ไม่ค่อยแนะนำนะ แล้วก็พอใช้ปานกลางแล้วก็ดีนะ ไม่ค่อยแนะนำก็ถึงได้มาก็อย่าไปใช้มันครับ พอใช้ก็ลีกแถวล่างๆอ่ะก็ใช้ถูๆไถๆไปก่อนครับ ปานกลางก็ใช้ได้จนถึงลีกลีกเพชรเลยนะ ประมาณเพชรเพชรสามหรือไม่ก็ทองหนึ่งอ่ะ ก็ตัวพวกนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ส่วนระดับดีก็ลีกบนๆก็ใช้ได้อยู่นะ ก็เพื่อไม่เป็นการรอช้าก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกครับก็เริ่มจากระดับไม่ค่อยแนะนำนะครับ ระดับไม่ค่อยแนะนำมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แปดดาวธาตุน้ำปึ๊บ ขั้นสูงสุดกับ hyper ไม่รวม collabo นะครับ ตัวแรกของไม่แนะนำเลยนั่นก็คือ ตัวแรกคือตัวนี้เลยครับ มูนตองเจ็ดก็รู้จัก skill แล้วก็แบบถึงจะเป็นตัวใหม่ก็เถอะแบบแต่ skill แบบไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยให้ระดับไม่ค่อยแนะนำไป ตัวที่สองครับ ตัวที่สองของไม่ค่อยแนะนำคือนี่เลยครับ มูนอัลต้าบู ก็ถึงจะเป็นตัวใหม่เหมือนกันถึงมี damage skill เอ่อยี่สิบเท่าก็เถอะแต่ก็ไม่ควรใช้ครับ แบบไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เลยอะลีกล่างๆก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้อะตัวที่สามครับนี่เลยบาวมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ skill ก็แบบหมดหมดคำจะพูดครับทำอะไรไม่ได้ แค่นั้นครับ ตัวที่สี่นั่นก็คือหาก่อนครับแป๊บเดียว นี่เลยครับประจำเราทหารยามไหมครับฮันแน่นี่เลยครับ ก็ดูจาก skill แล้วก็ไม่ควรใช้เลยนะ ไปดูช่องกอนซูดเขาก็ทำ max ไปแล้วแบบไม่ไม่ควรใช้อย่างยิ่งเลยทหารยามไหมเนี่ย ผ่านไปสี่ตัวแล้ว ตัวที่ห้าหาก่อนครับแป๊บอืมมันอยู่ไหนวะ นี่ไงตัวที่ห้า ตัวที่ห้านี่เลย ราชาบาว หรือตัวที่เราเปิดได้บ่อยๆก็คือบาวประยุทธ์ครับ skill ก็ดูเหมือนมันแยกร่างได้นะ แต่แยกร่างยี่สิบแปดวิก็ถือว่านานนะ แต่แยกร่างมาก็งั้นๆครับ ทำอะไรใครไม่ได้นะครับ ก็แบบ อืม ไม่แนะนำให้ใช้เลยอะตัวนี้ ผ่านไปแล้วทั้งหมดห้าตัวนะครับ เหลืออีกสองตัว ตัวที่หกนั่นก็คือนี่เลยครับ King Cap Edward ครับ skill ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูอันนี้ก็แบบเหมือนจะพอใช้ได้นะ แต่ว่าอย่าใช้เลยเถอะ skill สองก็นี่ครับ ก็ไม่ควรใช้อย่างยิ่งนะครับ ผ่านไปแล้วหกตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือนี่เลย มูนผู้มีเขาครับ ว้าว skill ก็นี่ครับ ถึงจะสร้าง damage สิบห้าเท่า skill สองคือ damage ที่เข้ามาหรือสะท้อนนะครับ ก็คือแบบใช้ยังไงก็น่าจะไม่รอดนะครับ นี่แหละครับ ตารางเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้เนี่ย ตารางของไม่ค่อยแนะนำมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ก็ตามภาพเลยครับ โอเคครับ ผ่านไม่ค่อยแนะนำไปแล้ว ต่อไปเรามาที่ระดับพอใช้ครับ ระดับพอใช้ตัวแรกนั่นก็คือหาก่อนครับ นี่มันหายไปไหนวะ นี่ไง ระดับพอใช้ตัวแรกนั่นก็คือนี่เลย แกะมหาเศรษฐีครับ ก็ skill หนึ่งก็ มันมันเป็นสายว่องไวได้แหละ แต่ยืนไกลอ่ะ ห้าร้อยสามสิบเก้าเลยอ่ะ แถม skill หนึ่งก็พอใช้ถูๆได้ถ่ายแถวหลีกล่างๆประมาณเงินสามเงินสองเงินหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ใช้ได้นะครับ ทองขึ้นไปไม่ค่อยแนะนำแป๊บนะครับแบตไม่เข้า โอเคครับ มาต่อกันเลย ต่อไปตัวที่สองที่พอใช้นั่นคือนี่เลย บาวฟอร์เซนนะครับ ก็เป็นสายพลังยืนจุดสี่สิบแปดนะครับ ก็ผมว่าก็พอใช้อยู่นะ skill ก็พอมายืนได้สักนิดสักหน่อยประมาณสามวิสองวิอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเคครับ ตัวที่สามก็คือนี่เลย โคนี่เทพีทองคำเป็นตัว buff อมตะของหลีกล่างๆเนี่ยนะครับ สร้างเกาะ สร้างเอ่อ buff อมตะแหละห้าวิเลย เพิ่มความเร็วการโจมตีด้วย เพิ่มพลังชีวิตด้วย เป็นสายไหวพริบยืนจุดห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ แต่แร่ธาตุเนี่ยก็ใช้เยอะไปหน่อยนะ อืม แอบใช้เยอะ ต่อไปตัวที่สี่นั่นก็คือนี่เลย มูนหัวหน้ากองอัศวิน ก็เป็นสายพลังยืนจุดสามสิบก็เป็นตัวชนพอได้เลยนะครับ ก็เอ้ยอยู่ไหนวะโบนัสบีอ๋อนี่ไง skill หนึ่งก็เป็นความเป็น skill buff นะครับ skill สองนี่เลยครับ โจมตี ก็หลีกล่างๆก็เอามายืนแบบ ผมว่าดีนะ อืม ผมว่าดีเลย แถวหลีกล่างๆอ่ะ ถ้าไม่ค่อยมีตัวใช้ก็รีดี ต่อไป ตัวที่อะไรวะ ตัวที่สี่นั่นคือ เมอร์รี่ครับ ทำไมผมถึงให้เมอร์รี่เป็นพอใช้ไม่ถึงทำไมไม่ไม่เอามาเป็นไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็ skill เมอร์รี่มันพลังโจมตีนี่ครับ คูณห้าสิบเท่า เออ skill หนึ่งอ่ะ ตกปลาใหญ่คูณห้าสิบเท่า skill สองก็คูณพอเนี้ย เออหลีกล่างๆก็พอใช้เป็น damage ก็แรงอยู่นะครับ อืม ก็ถือว่าแรงนะ ผ่านไปแล้วห้าตัว ตัวที่หก ตัวที่หกอยู่ไหนวะ เอ๊ะมันหายไปไหน ตัวที่หกอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง ตัวที่หกอยู่นี่เลย บาวโพไซดอนครับ เป็นสายว่องไวยืนจุดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ก็หลีกล่างๆก็พอใช้อยู่นะครับ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ก็เอาไปเป็นตัวชนในแถวหลีกล่างๆก็ใช้ใช้งานพอดีอยู่ ผ่านไปแล้วหกตัวเหลืออีกสองตัวนะครับ ตัวที่เจ็ดนั่นก็คือนี่เลย ผู้บัญชาการมูลนะครับ ก็ skill ก็ทำให้ศัตรูชะงักถอยหลังนะครับ แล้วก็มี damage แล้วก็ heal เพื่อนนะครับ เป็นสายพลังยืนจุดเก้าสิบสองนะครับ ตัวที่แปดตัวสุดท้าย นั่นก็คือนี่เลย โคนี่ทะเลสองประกายนะครับ เป็นสายไหวพริบ สามารถเพิ่มพลังชีวิตเอ่อเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็เพิ่มการต้านทักษะ แล้วก็อัญเชิญรูปปั้นทรายนะครับ เอามาขวางพายุได้ ระยะสามร้อยอดีตเคยเป็นตัวที่ดีนะครับ แต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยดีและตายตายง่ายด้วยครับ เป็นสายไหวพริบ นี่เลยครับ เดี๋ยวขึ้นตารางให้ล่าสุด นี่เลยนะครับ แปดตัวสำหรับพอใช้ ต่อไปไประดับปานกลางครับ ระดับปานกลางมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเลย อ้าว ปานกลางนี่ก็ใช้ตั้งแต่หลีกทองไปหลีกเพชรสามได้เลยนะครับ ก็ระดับปานกลางตัวแรกนั่นก็คือนี่ครับ โคนี่แอริสนะครับ ก็มีทั้งเพิ่มการต้านรักษา แล้วก็มี skill damage ถึง สี่พัน เอ้ย คูณ สี่สิบ เท่าเลยนะครับ ก็หลีกแถวแถวทองขึ้นไปจะเห็นใช้ใช้เยอะอยู่นะครับ ตัวที่สองนั่นก็คือหาก่อนครับ เออ นี่เลยครับ เป็นตัวฮิตเลยนะครับ โคนี่แชมเปญครับ มีทั้งยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู แล้วก็ยิง โอ้โห เป็นสายว่องไวยืนจุดสามร้อยยี่สิบ ก็หลีกล่างๆก็แนะนำไม่ใช้ครับ ตัวนี้ดี ดี ดีจัดเลยครับ หลีกล่างๆอ่ะ ดีมาก ตัวที่สามนั่นก็คือ แบบอยู่ด้านบนใช่ปะ ไม่ใช่อ่ะ ตัวที่สาม นี่เลยครับ โคนี่มิโกะ ก็มีทั้งล้าง buff ของศัตรู แล้วก็มีสร้าง barrier ด้วยนะครับ ก็ถือว่าหลีกแถวๆนั้นก็ใช้ถูๆไถๆไปก่อนก็ได้ครับ ตัวที่สามผ่านไปนะครับผม ต่อไปก็ตัวที่สี่ ครับหาก่อนตัวที่สี่ อ๋อนี่ไง ตัวที่สี่เนาะคือฟิชชูครับ เทวายุ ก็ฟิชชูก็เป็นสายว่องไวยืนจุดสามสิบก็พอมาเป็นตัวชนได้ก่อนนะครับ ก็มี skill สะท้อน damage แล้วก็มี skill damage นิดหน่อย พอมาเป็นตัวชนได้สัก สองสามวิ ประมาณนั้น ผ่านไปแล้วกี่ตัวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ผ่านไปแล้วสี่ตัวนะครับ ตัวที่ห้านั้นก็คือ มันอยู่ไหนวะ ถ้าเราหาไม่เจอ แป๊บนะครับ ขอเวลาหาแป๊บ เอาแน่ ตัวที่ห้านะก็คือนี่เลยครับ ซิลลี่ กุ๊กไก่ กุ๊ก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  ก็ ก็ ซิลลี่ป้อมบึ้มเนี่ย ก็เป็นที่รู้กันนะ ก็ใช้งานดีขนาดไหน มีทั้งยกเลิกอมตะ damage สอง skill โอ้ หมดคำพูดครับ ตัวที่ห้าผ่านไปแล้ว เหลือต่อไปตัวที่หกครับ อย่างเช่น นี่เลย เอ็ดเวิร์ดครับ ตัวที่หก ก็ดูจาก skill ก็อาจจะธรรมดาครับ แต่เป็นสายไฟพิษยืนไกลมากเลยนะ ยืน สี่ร้อยเก้าสิบ ก็พอมาใช้แบบ ทำให้ฝ่ายศัตรูห้ามใช้ทักษะได้เลยนะ ก็ตัวที่หกก็ อืม พอใช้ครับ อืม ประมาณนั้น ต่อไปตัวที่เจ็ดนั่นก็คือ หาก่อนครับ ค่อยๆเลื่อน นี่ไงตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดนั่นก็คือโคนี่บิดลูกโป่งครับ ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะ เป็น skill หนึ่งก็เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูให้กลายเป็นตัวเหล็ก แล้วก็มี damage skill สองก็เพิ่มการต้านแล้วก็การหลบ เป็นตัวยืนสายพลังยืนจุดสามสิบก็เอามายืนหลีกล่างๆก็ดีอยู่นะครับ ตัวที่เจ็ดผ่านไป ตัวที่แปดนั่นก็คือฮันครับ ฮันก็ไม่ต้องพูดนะ เป็น damage ที่แรงมากอะ ลีกล่างๆควรใช้ครับ damage ฮันนี่แรงจัด ตัวที่เจ็ดผ่านไป ต่อไปก็ตัวที่แปดหาก่อน นี่ครับ ตัวที่แปด สตีฟครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้สตีฟก็เลยมันมียกเลิกอมตะแล้วทำให้ศัตรูกองอยู่รวมกันแล้วทำให้ชะงักด้วยนะครับ ก็เป็นสายไหวพริบยืนจุดสองร้อยยี่สิบนะครับ ก็ พอใช้ครับ ตัวที่แปดผ่านไป ตัวที่เก้า หาก่อนครับ มัน ตัวที่เก้า ตัวที่เก้า นี่ครับ ตัวที่เก้า แต่โคนี่ไดโนเสาร์ครับ ก็เอามาทำ combo เออขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูเฉยๆนะครับ skill ก็ นี่ครับ skill สองก็สามารถทำให้ศัตรูชะงักได้นะครับ ตัวที่เก้าผ่านไป ตัวที่สิบนั่นก็คือ เอออยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงครับ ตัวที่สิบโคนี่กองเชียร์ ก็ กองเชียร์ก็ เอามา combo ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูเหมือน โคนี่ไดโนเสาร์เลยนะครับ ผ่านไปแล้วสิบตัว เอ้ยสิบหรือสิบเอ็ดแล้ววะ นับก่อน อืม มิโกะเอาไปแล้ว เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว น่าจะสิบเอ็ดตัวแล้วมั้งครับ เดี๋ยวขึ้นตารางให้ดูเลยละกัน นี่ครับ ตารางของระดับปานกลางครับ ต่อไปเป็นระดับดีเป็นระดับสุดท้ายแล้วนะครับผม ตัวแรกเลย ตัวระดับดีที่ เอาง่ายๆ ควร ควรใช้ไปก่อน นั่นก็คือนี่เลย เบาเตียวหุยครับ เบาจกกเตียวหุย เออ ก็เป็นตัวยืนดีมากเลยนะครับ สามารถขึ้น damage ที่เข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เหมือนไทกะยิงเข้ามาแล้วตายเองเลยอะ ก็ใช้เป็นตัวยืนก่อนดีครับ ตัวที่สอง ตัวนี้อาจจะเห็นบ่อยอยู่นะครับ นั่นก็คือเซรี่เห็ดพิษครับ ก็เพราะว่าเซรี่เห็ดพิษมีทั้งชะงัก แล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะ แล้วก็มีทั้งฮิวเพื่อน แล้วก็มีนี่ครับ combo ที่แบบขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูในอนาคตจะมีคนเอามาใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะ หรือตัดเกิดนั่นแหละ โดน nerf อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคนเอามาใช้ ตัวที่สองผ่านปลาย ตัวที่สาม เบาตัวตลกครับ ก็ เออไอดีผมก็ใช้อยู่นะเบาตัวตลกก็มันดีตรงนี่ครับ มีสะท้อนความเสียหายด้วย แล้วก็มีเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูอะสิบสองวิ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกอมตะก็ ถ้าไม่มีเกมมืดก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนครับ ตัวที่สี่ ตัวนี้ก็บอกคำเดียวว่าฮิตมากเลย ถ้าไม่เจอฮิเมะ แค่พูดชื่อฮิเมะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เป็นดาวินชีครับ ตัวนี้ก๊อปดีมากๆ บอกแค่นั้นครับ ดู skill มันไม่ได้เขียนว่าทะลุอมตะนะครับ แต่ skill ความจริงมันทะลุอมตะนะครับ ใช่ไหมวะ ตอนที่ผมใช้มันทะลุอมตะนะ แล้ว skill สองก็ฮิวเพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็ดีมากเลย สามารถก๊อป ฝ่ายคนอื่นก๊อปทั้งเกียร์ก๊อปทั้งตัวเอามาใช้เองได้ครับ ดีเยี่ยม ต่อไป ตัวที่ห้า อันนี้ก็เริ่มเป็นตัวใหม่ นั่นก็คือโคนี่มัธยมครับ ก็ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเลยนะ เป็นสายพลังดินจุดห้าสิบ มีทั้ง buff อมตะ มีทั้งฮิวเลือด skill hyper ต้านพายุฝน โอ้ ต่อไปเป็นแบบ ไฮไลท์ของธาตุน้ำเลยครับ น่าจะเป็นตัวดีสุดละมั้งในธาตุน้ำ นั่นคือ นี่เลย บอส คอกโคไดหรือบอสจระเข้ที่เรารู้จักกันดีนะครับผม ก็มีทั้ง skill ตัดแร่ที่ช่วงนี้นิยม แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็มีทั้ง damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ หรือคูณ สี่สิบ เท่า ยกเลิกภาวะอมตะ บวกกระเด็น เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้เลย อ่า อันนี้ก็สรุปแล้วนะครับ ตารางธาตุน้ำมีทั้งหมด สามสิบสาม ตัวจัดอันดับก็ตามนี้นะครับ บอสจระเข้ผมให้ A บวกเลยนะ ไม่ใช่บอสจระเข้บวกคนนี้มัธยมนะ บอสจระเข้เป็นเอ่อ D บวกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มี ห้าร้อย บี แล้ว บ๊ายบาย คลิปหน้าน่าจะเป็นของธาตุ ธาตุไม้ ไม่ก็ธาตุไฟครับ รอรวบรวมข้อมูลก่อน บ๊ายบาย